เชื่อไหมคะพี่ๆว่าแค่เดินออกกำลังกายวันละ 30 นาทีเนี่ยก็ช่วยให้ร่างกายของพี่ๆเนี่ยสุขภาพแข็งแรงได้มากจริงๆค่ะ และในวันนี้นะคะน้องเกลก็อยากจะชวนพี่ๆวัยเก๋าทุกๆท่านนะคะ มาเดินออกกำลังกายวันละ 30 นาที แค่ 30 นาทีเท่านั้นค่ะพี่ๆ เท่านี้นะคะ ร่างกายของพี่ๆ แล้วก็สุขภาพของพี่ๆ เนี่ยก็จะดีขึ้นได้มากจริงๆค่ะ และก่อนที่น้องเกลนะคะ จะแนะนำวิธีการเดินออกกำลังกายอย่างถูกต้องให้กับพี่ๆวัยเก๋าทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากพวกเราอย่างแฮปปี้ด้วยนะคะ หนึ่งเลยคือจะช่วยให้ร่างกายแล้วก็หัวใจของพี่ๆนะคะ แข็งแรงขึ้น เพราะว่าเลือดเนี่ยจะสูบฉีดได้ดีค่ะ2นะคะ นั่นก็คือจะช่วยลดความดันและน้ำตาลในเลือดของพี่ๆได้ค่ะ3ค่ะจะช่วยในเรื่องของข้อต่อและการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ทำให้ข้อต่อของเราตึงหรือว่าแข็งค่ะ และสุดท้ายนะคะพี่ๆก็ยังช่วยในเรื่องของการนอนหลับค่ะ นั่นก็คือจะทำให้พี่ๆเนี่ยนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสิ่งที่น้องเกลได้บอกมานะคะ ไม่ใช่ประโยชน์ทั้งหมดของการออกกำลังกายในเรื่องของการเดินนะคะพี่ๆแต่บอกเลยว่าการเดินเนี่ยเขามีประโยชน์อีกเยอะมากๆจริง ๆ ค่ะ และในอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่น้องเกลอยากบอกพี่ๆค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ควรระวังหรือว่าข้อที่ควร concern เกี่ยวกับการเดินออกกำลังกายค่ะหนึ่งเลยให้พี่ๆนะคะ เลือกรองเท้าที่จะใช้เดินออกกำลังกาย ให้เป็นรองเท้าที่เป็นพื้นนุ่มค่ะ เพราะว่าจะได้ save นะคะ ช่วงฝ่าเท้าหรือว่าส้นเท้าของพี่ๆได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็2นะคะพี่ๆคะถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เดินเยอะแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าเริ่มเวียนหัวนะให้พี่ๆหยุดพักได้เลยนะคะ ข้อที่3ค่ะพี่ๆคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ พี่ๆวัยเก๋านะคะ เริ่มเดินออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเนี่ยก็อย่าลืมพกน้ำนะคะหรือว่าน้ำเปล่าเนี่ยติดตัวกับตัวเองไว้ด้วยนะคะ พี่ๆสุดท้ายเลยค่ะสำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือก่อนที่พี่ๆนะคะ จะออกกำลังกายเนี่ยอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อเบาๆนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นก่อนที่จะออกกำลังกายในเรื่องของการเดินกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมชวนลูกๆหลานๆนะคะ หรือว่าเพื่อนของเราหรือว่าคนที่เรารักคนรอบตัวเราเนี่ยมาเดินออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ เพราะในเรื่องของการเดินเนี่ยไม่ว่าจะวัยไหนๆทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเนี่ยสามารถเดินออกกำลังกายได้ง่าย ๆ เลยค่ะพี่ๆเพื่อสุขภาพนะคะ ร่างกายแล้วก็ความใกล้ชิดในส่วนของครอบครัวด้วยนะคะ พี่ๆอย่าลืมชวนลูกๆหลานๆคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่เรารักมาเดินออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากพวกเราอย่างแฮปปี้ด้วยนะคะ